ต้าร์บาร์เบอร์ อย่าลืมกดติดตามนะครับ
สวัสดีครับพี่น้องบาร์เบอร์และชาว YouTube ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับมีน้องๆหลายคนเนี่ยสอบถามกันเข้ามานะครับอยากให้ผมเนี่ยแนะนำนะครับวิธีทำให้ผมยาวขึ้นแบบเร็วๆหน่อยนะครับแล้ววันนี้เนี่ยครับผมก็ไปอ่านเจอนะครับเทคนิคของต่างประเทศนะครับเขาจะมีเทคนิคอะไรบ้างนะที่ทำให้เส้นผมเนี่ยยาวไวภายในหนึ่งสัปดาห์นะครับเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยครับ และเคล็ดลับที่หนึ่งเนี่ยครับนั่นก็คือการนวดศีรษะด้วยน้ำมันอุ่นนะเพื่อนนะเฮ้ยน้ำมันอุ่นเนี่ยมันเป็นยังไงหลายคนสงสัยเนี่ยน้ำมันอุ่นเนี่ยเราใช้พวกน้ำมันมะกอกนะน้ำมันที่เป็นธรรมชาตินะครับเพื่อนนะพวก argan oil นะครับน้ำมันโจโจบานะครับพวกนี้เนี่ยสามารถนะครับเอาไปอุ่นนะครับให้มันอุ่นๆนะแล้วก็เอามานวดเนี่ยทำให้ศีรษะของเราเนี่ยมันเจริญเติบโตได้ดีและทำให้เส้นผมของเราเนี่ยมันสามารถที่จะผ่อนคลายเหมือนไปเติมวิตามินนะครับให้กับเส้นผมนะครับให้เส้นผมเนี่ยมันได้เจริญเติบโตได้ดีนั่นเองนะวิธีนี้นะครับก่อนที่คุณจะใช้น้ำมันไปนวดชโลมเนี่ยวิธีแรกนะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆมีแฟนนะเพื่อนๆก็ให้แฟนเพื่อนเนี่ยนวดหนังศีรษะก่อนเลยนะนวดประมาณสักสิบห้านาทีนี้ครับนวดนวดนวดเพื่อให้ระบบของเลือดมันไหลเวียนนะเพื่อนเออให้มันไหลเวียนทั่วศีรษะนะพอไหลเวียนทั่วศีรษะเสร็จทีนี้นะครับเราค่อยลงน้ำมันอุ่นเข้าไปนะเพื่อนจะใช้น้ำมันอะไรก็ได้ตามที่ผมบอกมานะครับชโลมให้เต็มศีรษะนะแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณสามสิบนาทีนะครับเออแล้วไม่ต้องไปนวดต่อนะเออจากนั้นเราก็ล้างออกตามปกติเลยนะครับสำหรับเทคนิคที่หนึ่งนะก็ถือว่าเทคนิคที่หนึ่งเนี่ยเป็นเทคนิคที่น่าจะช่วยในการเจริญเติบโตของศีรษะและก็เส้นผมได้ดีนะครับและเคล็ดลับที่สองเนี่ยเพื่อนๆนะนั่นก็คือนะครับการหมักผมนั่นเองนะครับแน่นอนว่าใครที่ไม่เคยหมักที่เป็นผู้ชายเนี่ยสายที่ไม่เคยหมักผมเลยลองดูนะครับถ้าอยากให้ผมมันยาวนะครับก็การหมักผมเนี่ยจะช่วยกระตุ้นเซลล์ของเส้นผมนะทำให้เส้นผมแข็งแรงนะครับผมแล้วก็เพื่อนๆสามารถที่จะใช้ผลิตภัณฑ์หมักผมตามท้องตลาดทั่วไปก็ได้นะหรือว่าเพื่อนๆเนี่ยจะทำผลิตภัณฑ์หมักผมขึ้นมาเองก็ได้นะครับผมก็ส่วนผสมนะครับก็จะมีหนึ่งน้ำมันมะพร้าวนะครับแล้วก็น้ำมันแอลมอนด์นะครับน้ำมันแมคคาเดเมียนะครับแล้วก็น้ำมันโจโจบานั่นเองนะครับส่วนผสมพวกนี้เนี่ยหาซื้อได้ที่ไหนนะก็ตามท็อปเลยนะก็หาซื้อมาทำกันได้นะครับผสมส่วนผสมพวกนี้เนี่ยครับให้เข้ากันนะครับแล้วก็หมักผมลงบนผมเปียกหมาดๆนะเพื่อนๆนะทิ้งไว้สักสิบห้าถึงสามสิบนาทีนะครับแล้วก็ล้างออกนะครับแต่ที่สำคัญเลยนะ ห้ามสระผมบ่อยนะเพื่อนๆนะเออก็ควรที่จะหมักเวลาที่เราจะสระผมอยู่แล้วนะครับอย่างช่วงตอนเย็นเนี่ยเราก็หมักทิ้งไว้ก่อนเลยนะครับแล้วเราก็อาบน้ำสระผมออกไปนะครับเพราะการสระผมบ่อยเนี่ยทำให้ไปล้างน้ำมันของเส้นผมนะเส้นผมมันจะแห้งแล้วก็มันจะหลุดร่วงได้ง่ายทำให้เส้นผมของเราเนี่ยมันไม่หนานะครับแล้วก็ เวลาที่ผมมันหลุดร่วงเนี่ยมันจะเกิดขึ้นใหม่เนี่ยมันค่อนข้างที่จะใช้เวลานะครับเป็นสิ่งที่มันไม่ดีมากๆและการสระผมที่ดีนะครับก็สระผมไม่ควรเกินวันละสามครั้งนะเพื่อนนะหรือว่าเราจะสระแค่เช้ากับเย็นก็ได้นะครับแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วสำหรับผู้ชายนะครับสำหรับเทคนิคนี้นะครับเพื่อนๆก็นำไปใช้ดูนะครับก็น่าจะทำให้ผมของเพื่อนยาวขึ้นได้แน่นอนนะครับและเทคนิคข้อที่สามนะครับเพื่อนๆนั่นก็คือการกินอาหารที่มีประโยชน์นะครับแน่นอนว่าถ้าคุณเนี่ยขาดสารอาหารเนี่ยเส้นผมเนี่ยมันก็ไปเจริญเติบโตไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องกินอาหารที่มีประโยชน์สำคัญที่สุดนั่นคืออาหารที่มีโปรตีนสูงๆนะครับอย่างเช่นพวกปลาพวกเนื้อสัตว์นะครับและก็พวกธัญพืชเต็มเมล็ดอย่างพวกถั่วเหลืองนะครับอะไรพวกนี้นะเราควรที่จะกินเข้าไปเนี่ยเพื่อนนะเพราะว่าพวกนี้เนี่ยมีโปรตีนสูงนะครับมันจะช่วยนะครับในเรื่องของการดูแลเส้นผมนะช่วยในเรื่องของการปรับสภาพสมดุลนะครับโครงสร้างของเส้นผมแล้วก็ช่วยซ่อมแซมนะในส่วนของเส้นผมที่สึกหรอนะครับเพื่อไม่ให้ขาดร่วงนะครับมันก็จะทำให้เส้นผมของเราเนี่ยแข็งแรงมากขึ้นนะครับเส้นผมของเราเนี่ยก็จะยาวเร็วขึ้นนะเพื่อนๆลองกินอาหารที่มันมีโปรตีนนะครับประมาณหนึ่งสัปดาห์ดูนะครับแล้วเพื่อนๆก็ลองมาสังเกตเส้นผมของเราดูนะผมรับประกันเลยว่าเส้นผมของเพื่อนๆเนี่ยจะยาวขึ้นแน่นอนนะครับและเคล็ดลับสุดท้ายนะครับนั่นก็คือการห้อยหัวลงมาให้ต่ำกว่าระดับของหัวใจนะครับเพื่อให้เลือดเนี่ยไหลเวียนเข้าสู่สมองนะครับและไปกระตุ้นเซลล์นะครับในส่วนของปลายเส้นผมนะครับแล้วก็ส่วนของหนังศีรษะนะครับส่วนนี้นะครับก็จะทำให้เส้นผมของเราเนี่ยมีการไหลเวียนของเลือดนะครับแล้วก็ทำให้เส้นผมของเราเนี่ยดูแข็งแรงขึ้นนะและเพื่อนๆนะครับก็สามารถทำตามในรูปนี้ได้เลยนะครับการห้อยหัวลงมานะครับให้ระดับต่ำกว่าระดับของหัวใจนี่ประมาณวันละสี่นาทีนะครับเพื่อนๆนะและเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถที่จะจดบันทึกความยาวของเส้นผมไว้ด้วยนะต้นสัปดาห์เนี่ยความยาวของเส้นผมของเพื่อนๆเนี่ยยาวถึงระดับไหนแล้วนะครับผมทำแบบนี้นะวิธีการห้อยหัวเนี่ยประมาณสองสัปดาห์นะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าสองสัปดาห์เนี่ยเส้นผมของเราเนี่ยจะยาวขึ้นได้แค่ไหนนะครับแต่เป็นเทคนิคที่ใครหลายๆคนเขาก็ใช้กันนะครับสำหรับวิธีนี้นะผมก็ถือว่าเฮ้ยมันก็ใช้ได้ดีนะครับมันก็ถือว่าเป็นอะไรที่ไม่ต้องลงทุนอะไรมากนะครับแต่ที่สำคัญนะครับเวลาที่เราห้อยหัวครบสี่นาทีแล้วเนี่ยเวลาที่เราเงยขึ้นเราต้องเงยขึ้นช้าๆนะครับเพื่อให้เลือดเนี่ยมีความสมดุลกันนะครับมันจะได้ป้องกันในเรื่องของหน้ามืดได้ด้วยนะเพื่อนๆนะโอเคนะครับนี่ก็เป็นนะครับเทคนิคที่เพื่อนๆสามารถนำไปทำตามกันได้โดยที่ไม่มีขั้นตอนอะไรยุ่งยากนะผมเชื่อว่าสี่เทคนิคนี้นะครับเพื่อนๆเอาไปทำตามกันแล้วเนี่ยผมของเพื่อนๆเนี่ยจะยาวขึ้นได้แน่นอนนะครับและถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่เอาไปทำตามแล้วมันได้ผลจริงนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาหน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็หวังว่าจะได้ประโยชน์สำหรับพี่ๆน้องๆนะครับที่ถามกันเข้ามานะครับถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตามให้กับต้าร์บาร์เบอร์นะครับและกดกระดิ่งด้วยนะจะได้ไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนของต้าร์บาร์เบอร์นะครับได้ผลหรือไม่ได้ผลยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาบอกเพื่อนๆกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามพร้อมกับกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนของผมนะครับ กดเลย กดเลย กดเลย